ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะวันนี้นะคะ พี่ปายพามาเลาะสวนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะนี่เนาะมาดูบรรยากาศดีๆนะคะ มาเลาะ นี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศดีๆนะคะ วันนี้ครึ้มแดดครึ้มฝนนะคะ แต่ว่าอากาศไม่ร้อนนะคะเพื่อนเนาะพี่ปายก็จะมาอ่านั่ง อ่าริมคลองเนี่ยหานเพื่อนมาดูนกดูเป็ดดูกานะคะเพื่อนเนาะ มาดูความเป็นธรรมชาตินะคะ นี่เนาะพุ่นนะเพื่อนอะไรกันแม่นกไก่น้ำนะคะเพื่อน นกไก่น้ำมันไล่จิกกันแม่ สงสัยหนุ่มกับสาวนะคะ นี่เนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศดีๆนะคะนี่เนาะ ทั้งข้างบนข้างล่างเนาะเพื่อนนี่อันอันสวนสาธารณะนะคะ เป็ดนะเป็ดข้างบนนี่กะ พุ่นนะนกเป็ดน้ำนะคะ เป็ดน้ำนะคะ ไปละไปละ แซวสะพี่น้องนะคะ มีเยอะมากนะคะเพื่อนๆพามาให้ดูนะคะ ความสุขอยากจะแชร์นะคะเพื่อนๆเนาะเห็นปะ มีความสุขหลายๆพี่น้องนี่นะ ผู้สาวขาเลาะบ่มีแนวสิเลาะก็มาเลาะเลื่อยเปื่อยนะคะ แต่ให้มาดูบรรยากาศนะคะ วิวสวยๆนะคะ ที่ต่างแดนนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เนาะพี่น้องงามๆนะคะ ดูแล้วมีความสุขนะคะ มาฟังเสียงนกเสียงกานะคะ พี่น้องธรรมชาติล้วนๆนะคะ พุ่นนะพุ่นนะมันบินนะพุ่นนะมันบินไปอะ นกบินเยอะแยะเลยเพื่อนเห็นปะ พี่น้องมันกำลังบินเนี่ยเห็นปะ โอ้บินสูงนะเพื่อนๆนะคะ แรงดีก็บินสูงนะคะ นี่เนาะ ไอ้เบิ้งนะคะ แค่นี้ก็ มีความสุขแล้วเพื่อนจริงไหมว่าการการที่เราได้อยู่กับบรรยากาศอ่ะ fresh air อย่างนี้น่ะทำให้สุขภาพเราดีนะเพื่อนเออ น้องเพื่อนพี่ใบผู้สาวขาเลาะเมื่อกี้กลับกล้องให้ดูนะคะ กับบรรยากาศดีๆนะคะ ดูที่นะคะ สัตว์ธรรมชาตินะคะ สัตว์ธรรมชาติก็อยู่กับธรรมชาตินะคะเพื่อนเนาะแล้วก็ background ก็เป็นสนามกอล์ฟดูแล้วมีความสุขนะคะ fresh air นะคะเพื่อนเนาะ เออมีอะไรดีๆก็อยากจะโชว์นะคะ พามาเลาะตามสวนตาม park นะคะ ไม่ได้ยังไม่เคยไปภูเขาเลยพี่น้อง เออ ยังพี่ใบยังไม่เคยไปภูเขาเลยเนาะภูเขามันอยู่ไกลจากจากที่เมืองพี่ใบอยู่เนาะ ยังไม่เคยไปเลยนะคะ รอให้อ่า เหตุการณ์ดีๆก่อนนะคะ ถึงจะพาไปเที่ยวตามภูเขาเนาะเพื่อนเนาะนี่เนาะ แล้วน้ำตกก็ไม่มีเนาะเพื่อนน้ำตกมีนะคะที่ออสเตรเลียแต่ว่ามันไกลเนาะเพื่อนไม่มีโอกาสได้ไปนะคะ ไปแต่ ทะเลนะบ้านพี่ใบใกล้ทะเลพี่ใบจะเห็นพี่ใบไปทะเลบ่อยๆนะคะเพื่อนเพราะว่าเราอยู่ใกล้ทะเลนะคะ แค่นี้นะคะให้ดูความสุขของสัตว์นะคะธรรมชาติอยู่กับธรรมชาตินะคะเพื่อนนี่เนาะ นกสวยๆนะคะนอนเพื่อน นกสวยๆนะคะนี่เนาะ นี่ พี่น้อง เอาไปปิ้งแม่นะคะนกนี่นะคะเอาไปปิ้งอะค่ะ <laughs> ให้ดูบรรยากาศดีๆนะคะต้นไม้ใหญ่ๆนะคะตามสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะเพื่อนเนาะข้างล่างก็เป็นน้ำก็มีทั้งเป็ดทั้งอันนกไก่นานะคะเพื่อนเนาะมีเต่ามีปลาไหลนะคะมีทุกสิ่งนะคะเพื่อนนู้น ข้างหน้านู้นก็จะเป็นสนามกอล์ฟเรามีคนเล่นกอล์ฟเยอะแยะเลยเพื่อนๆเนาะมีคนเล่นกอล์ฟเยอะแยะเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศดีคนก็จะออกมาเล่นกอล์ฟนะคะเพื่อนๆเห็นบอเห็นบอนะคะ สุขใจที่ได้แชร์ก็ขอแชร์แน่นะคะเพื่อนๆนี่นะ เออ บรรยากาศฝนก็ทำท่าจะตกนะคะอยากให้ตกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามัน หญ้าเริ่มแห้งแล้วนะคะดูเพื่อนมองไปที่สนามกอล์ฟไกลๆนะหญ้าจะแดงนั่นเพื่อน ดูว่าหญ้ามันแดงเห็นบ้านเพื่อนเพราะว่าฝนมันไม่ตกนะ แต่อากาศฝนจะตกแต่ไม่ตกเนาะเพื่อนๆเออ ก็เลยแบบมาถ่ายมาโชว์ให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่นะเออ ธรรมชาติโหดร้ายน้ำมากเกินไป ข้าวก็ตายเสียสิ้น นี่นะ <laughs> เพื่อนๆมีความสุขนะคะทั้งร้องทั้งทั้งร้องทั้งคุยนะคะเพื่อนกับผู้สาวขาเลาะคนนี้นะคะ คุณเพื่อนๆขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเลยนะคะพี่ใบไม่มีอะไรมากนะคะแค่อยากจะมาอวดนะคะอยากมาอวดอ่ากับธรรมชาติที่เราอยู่ใกล้นะคะพี่ใบก็จะมาสถานที่นี้บ่อยๆอยู่แล้วนะคะจะเห็นตรงนี้บ่อยๆอยู่แล้วนะคะเพื่อนแต่ว่าเราแค่อยากจะแชร์นั่นเพื่อนมีอะไรดีๆนะขอแชร์หน่อยนะคะสุขใจที่ได้แชร์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆพิเศษพิเศษนะคะ special special จะมาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ต้องไปก่อนละเด้อนะคะขอบคุณเด้อค่ะ